มาค่ะทุกคนเตรียมอาหารเช้าสวัสดีค่ะ ปามาหาหมูเตรียมอาหารเช้า วันนี้จะ ทำก้อยกุ้ง กินข้าวนำกันจะ7 ค่ำเนาะค่ะ มีกุ้ง7ตัว ดู โขลกเครื่องไว้ละ เอาไหนเอาอันนี้ มันถึงจะคนได้ มันถึงจะไม่หลุด จากถ้วย ข้าวคั่ว อารมณ์แบบซื้อมา ข้าวคั่วต้องมี ก้อยกุ้ง พริกขั่วพริกป่นต้องมา ไม่สะดวกหากล่องนะ กล่องอาจจะไม่ว่างก็เป็นได้ น้ำปลา น้ำปลาสักหน่อยเพราะว่าจะใส่น้ำปลาร้า ปิดดีๆนะเดี๋ยวมันจะเหี่ย ตี 3:30คลุกคลุกให้เข้ากัน หอมลาบ โอ้ หอมแล้วค่ะ อย่างหอมเลย เสียงก้องแก้งแน่ <laughs> ต้องให้เกิดขึ้นน้อยที่สุด ก้องแก้งก้องแก้ง เวลานี้คนนอนนะ ผักที่เตรียมไว้เบิ่งด้วยค่ะ ปลาทำข้าวแต๋น โอ้โห ลูกสาวจะชอบนะเนี่ย หวาน หวานข้าวแต๋น ข้าวแต๋นทำเองได้ง่ายๆ นะ อย่าขวมเด้อ เดี๋ยวบักนาวมาบีบ บีบใส่นะคะ เพิ่มวิตามินซี ผักมึงนะคะ กำหนึ่ง ล้างๆ แค่นี้ก็พอนะ เดี๋ยวยกกล้องลงมา ปาเตรียมพร้อมไปแล้วค่ะ ไปข้างนอก โอ้ย บักอื้อต้มค่ะ บักอื้อนอร์เวย์ค่ะ จกข้าวมาแล้วคิดพ้อเวลาใส่บาตรนะคะ แป๊บๆ มา บุญกฐินบ้านเฮาช่วงนี้ ก้อยกุ้งค่ะ แซ่บ กุ้งตัวใหญ่เกินไป ตัวใหญ่พอได้ค่ะเนี่ย ผักขาวตอง ยังไปเยี่ยมติดตามผู้ที่ติดตามกันไม่ทั่วถึงเลยนะ พี่แพตตี้ เห็นอัปเดตแวบๆ น้องปุณ น้องปุณเห็นอัปเดตอยู่ ตื่นขึ้นมายังไม่ได้ <laughs> เข้าไปดูเลยนะคะ เตรียมตัว แล้วก็มาทำคลิปเนี่ย น้องปุณอัปเดตเมื่อวานตอนเย็นหรือเปล่า ปานอน ตื่นขึ้นมากด ใครอัปเดตบ้าง แต่ยังไม่ได้กดเข้าไปดู มีทุกผัก ที่ร้านค้านะคะ คำใหญ่โพด ปลูกเองได้หมดค่ะ ชนิดเนี่ย ที่ปากินอยู่เนี่ย อยู่บ้านเฮาเมืองไทย อากาศเมืองไทย ปลูกผักกินสบายมาก อยู่ที่นี่ต้องทำงาน เอาเงินไปแลกซื้อสิ่งเหล่านี้ อยู่เมืองไทยลงทุนปลูกขาย เมคมันทำเงินกับสิ่งเหล่านี้ ได้ แต่ว่าอยู่ทางปาเนี่ย ไปทำงานรับจ้างเขา เพื่อเอาเงินมาแลกผัก ถาดอันนี้นะคะ มันเป็นถาดสังกะสีเนาะ คำใหญ่อีกแล้ว มันถูกเค็มถูกเปรี้ยวมันก็สิลอกนะคะนะ ไปเห็นคลิป ปรากฏเห็นโดนเติบแล้วค่ะ นานประมาณหนึ่งละ มันเป็นลักษณะแบบนี้แต่เหมือนเป็นเซรามิก เป็นจานที่ไม่ใช่สังกะสี แต่ว่าลายแบบถาด ก็ดีนะแบบนั้น เผ็ดค่ะ โอ้ ก็เผ็ดค่ะ เผ็ดมากเลยอะ ทั้งลูกโดด ทั้งพริกป่นอยู่ในนี้ มีหมากฝรั่งพร้อม <laughs> ถ้าบ่ไปเฮ็ดงานเนี่ยค่ะ อยากกินฮอตหัวหอมแดงกับกระเทียมมันละ ร้อนปากไปหมดเลย นี่บ่ค่ะเขาเอิ้นว่าแซ่บปากเวอร์ จะจับกระดาษก็ไม่ได้ เผ็ดละค่ะ เผ็ดละ เดี๋ยวกลับจากเลิกงาน อาจจะได้ทำก้อยไก่ฉีกนะคะ ต้มเนื้อไก่ฉีกฉีก แล้วใส่เครื่องแบบที่ปลาปรุงเนี่ยค่ะ มันจะอร่อย บ่ซั้นก็ลาบปลาดุก เพราะว่าผักเหลือเยอะ ซื้ออย่างละถุงค่ะ แบ่งมาอย่างละนิดอย่างละหน่อย ปลาปล่อยคลิปบ่รอคนดูเลยค่ะ คนดูนี่ดูไม่ทันแล้ว ปล่อยคลิปเกือบทุกวันค่ะ คันไปอยู่เมืองไทยแล้วอาจสิบ่ได้เฮ็ดคลิป บ่ได้มีเวลามาเฮ็ดคลิปเนาะค่ะ ตอนนี้อยู่ต่างแดนก็เหงาๆ เนาะ หาเพื่อนคุย หาเพื่อนกินข้าว คนเราพอเหงาแล้วก็เนาะ มันต้องหาอะไรทำเนาะ หลายคนก็สิมีวิธีของเจ้าของเนาะว่า ทำยังไงให้ตัวเองแบบไม่เหงา ไม่ว่างเปล่า ไม่รู้สึกแบบโดดเดี่ยวนะคะ ไปเมืองไทยแล้วก็จะไม่ว่างละ จะไปปลูกผัก <laughs> อยากจะปลูกผัก อาจจะเน้นปลูกผักที่ยืนต้นนะคะ ที่เป็นแบบว่า ปลูกแล้วได้กินตลอด ที่บ่แม่นแบบแค่เอาลงดินแล้วก็ขึ้นชั่วขณะเนาะค่ะ อาจจะเป็นแบบเป็นต้นแล้วเด็ดกินใบ คือบักตูมนะคะ คือเขาเรียกอะไรอ่ะ ต้นแคไปจั่งซี้นะคะ ตำลึงไปจั่งซี้นะ ปลูกแล้วกินได้ตลอด ตลอดปี ตลอดกี่ปีเวียนไปจนถึงอายุมันนั่นแหละ พืช ปลูกแล้วก็เหมือนต้นตำลึงอ่ะ โอ้ ได้หลายปีค่ะ กิน เจ้าของก็ได้กิน ข้างเคียงข้างบ้านก็ได้กิน เพราะว่ากำแพงเดียวกันก็ดีเหมือนกันเนาะ แต่ว่าทุกคนสามารถปลูกได้เอง แถวบ้านปานะคะ เพราะว่าทุกคนมีที่ดินเป็นของตัวเอง ทุกบ้านทุกหลังก็จะมีผักพืชเป็นของตัวเอง ตะไคร้นี่ปลูกง่าย เอาไปเสียบก็ขึ้น เป็นกอเป็นหยัง โอ้ย คุ้มค่ะ ต้นมะกรูด อยู่ที่นี่กินเปลืองมาก ปากินเปลืองใบมะกรูด แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ใส่เนาะค่ะ ผักมันหลายอย่างเนาะ ผักเคียง อู้ วันปาสายแล้วค่ะ ปาต้องเตรียมตัวไปเฮ็ดงานแล้วค่ะ ใช้เวลาแหน่จักหน่อยในการล้างมือแล้วก็ล้างของในซิงค์เนาะค่ะ ที่เตรียมเมื่อกี้ทำน้ำตาล เคี่ยวน้ำตาลแล้วก็ทำเฮ็ดขนมนางเล็ดค่ะ บางทีปาเอิ้นอีหยังก่อ มันมีสิจักซื่อ นางเล็ดบ่ จะกรอบหรือจะแข็ง ข้าวมันยังแห้งไม่ได้ที่นะ ของหวาน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ